ก็ขอแสดงความยินดีให้กับน้องๆแรงงาน EPS ทุกคนนะครับเด้อ ที่กำลังพากันเดินทางเข้ามานะครับผม รอบนี้ผู้หญิงเข้ามาเยอะมาก ผู้หญิงเข้ามาหลายครับ รอบนี้รอบเกษตรนะครับพี่น้องเด้อ ได้ยินบ่เนาะ เว้าอยู่ไกล รอบมื้อวันสองวันที่ผ่านมานี่ ผู้หญิงเข้ามาเยอะมากนะครับผม FC สนอง วรรณษา ผู้หญิงเข้ามา 41 คน ผู้ชาย 12 คน โอ้ ผู้หญิงมาหลายกว่าผู้ชายอีกนะครับเด้อ รอบไม่นี่ มื้อสองมื้อที่ผ่านมานี่นะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูทูบที่น่ารักทุกคนนะครับผม ก็มาขอแสดงความยินดีให้กับน้องๆแรงงาน EPS เฮา ที่ได้เดินทางเข้ามาเนาะครับ มาล่าเงินวอนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่รอคอยกันมาโดน รอคอยกันมานานมากนะครับผม บางคนรอ 2 ปี 3 ปีแล้วก็มี มันมีโควิดมันบ่ได้เข้ามาเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำ FC สนอง วรรณษาเนาะ เพิ่นก็ว่า โอ้ย หนูติดตามอ้ายทุกคลิป น้องสาวเพิ่นก็ส่งข้อมูลมาให้ผมอยู่ เรื่องค่าใช้จ่ายหยังต่างๆ ก็มีคนส่งข้อมูลมาให้ผมอยู่ ก็น้องคนนี้มาก็บ่ได้กักตัวนะครับเด้อ มาอยู่ที่ศูนย์ยอจูอบรมแล้วก็เฒ่าแก่ก็มารับ แต่ว่าบางคนมาแล้วตรวจเจอโควิด ตรวจเจอโควิดก็ต้องได้กักตัวนะครับ ถึงวันที่ 29 เด้อครับพี่น้องเด้อ ก็ต้องขอแนะนำพี่น้องน้องๆเฮาที่กำลังจะเดินทางเข้ามานะครับ ว่าขอให้รักษาตัวเองให้ดี ดูแลตัวเองให้ดี ถ้าคุณติดโควิด คุณตรวจไม่ผ่าน ที่อยู่เมืองไทยคุณก็ไม่ได้ผ่านมานะครับ เขาก็ไม่ให้ผ่านมานะครับผม เพราะว่ามีคนตรวจเจอที่เมืองไทย ก็ต้องรอเที่ยวบินอีกรอบหลังนะครับผม วงเล็บ ถ้าเถ้าแก่รอคุณนะครับ เพราะฉะนั้นคุณ เอา เดี๋ยวนี้สิเพิ่น คุณต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ อย่าคิดว่ามันบ่มี เขาตรวจเจอก็คือบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ารอบที่แล้วนี่ว่าตรวจเจอโควิดก็บ่ได้มา ต้องรอรอบบินรอบหน้า และที่สำคัญคือต้องนายจ้างต้องรอด้วย ถ้านายจ้างบ่รอก็เรียบร้อยนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ต้องให้พากันดูแลตัวเองด้วยนะ แล้วบัดที่นี่ บางคนสอบผ่านมาแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นสำคัญเลย คนที่เคยขอวีซ่านะครับ คนที่เคยขอวีซ่า อันนี้นี่ มีสองคนที่บ่ผ่าน บางคนนี่ วีซ่าอหย่างนะ วีซ่า เคยขอวีซ่าติดตามแฟนคนเกาหลีนะ ขอบ่ผ่าน ขอวีซ่าไม่ผ่าน ก็เลยสอบมาครับผม อุตส่าห์ตั้งใจสอบ โอ้ย มีดกับมือปะนี่ อุตส่าห์ตั้งใจสอบ ตั้งใจเรียนจนสอบผ่านมากับ EPS วีซ่าออกอิหยังต่างๆ ออกหมด มาฮอดเกาหลีบ่ผ่าน ตม. ครับพี่น้อง เอาผมเงือดไหล บ่ผ่าน ตม. หรือวีซ่าบ่ออก เดี๋ยวถ้าจังได๋ผมสิมาให้ข้อมูลใหม่นะครับพี่น้องเด้อ น้องเขาก็แนะนำว่า วีซ่าอะไรก็แล้วแต่บางคนขอวีซ่านักเรียน เคยขอวีซ่านักเรียนไม่ผ่านก็เลยสอบมา พอสอบมาแล้วไม่ผ่านครับผมวีซ่าไม่ออกหรืออะไรประมาณนี้ นะครับพี่น้องเด้อถ้าวีซ่าไหนที่คุณไม่มั่นใจอย่าขอนะครับผมคุณจะติดแบล็คลิสต์นะครับผมเนี่ยขนาดเป็นแฟนเกาหลีนี่ขอวีซ่าติดตามสามีมา ติดตามมาบ่ได้ไอ้ มันขอบ่ได้ก็เลยสอบมากับ EPS สอบมาแล้วผ่านแล้วนายจ้างเลือกทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ได้มาครับพี่น้อง อันนี้ก็น่าเสียดายน่าเสียดายมากบ่รู้ว่าติดแบล็คลิสต์หรือแบบใดก็บ่รู้นะครับพี่น้องก็ดีใจกับน้องๆทุกคนที่ได้มาแล้วก็ขอให้ได้เจอนายจ้างดีๆเจองานดีๆก็แล้วกันนะครับเด้อสำหรับงานเกษตร ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหลายอย่างทั้งเก็บก็มีทั้งปลูกก็มีนะทั้งพวกนี้หลายอะไรอย่างครับงานเกษตรในเกาหลีก็ถือว่าหลายอย่างอยู่ผู้ใดมากก็ขอให้เจอตั้งแต่สิ่งดีๆก็แล้วกัน FC สนองวรรณษาทุกคนนะครับเด้อ ก็ดีใจน้ำน้องๆบางคนก็กำลังได้สัญญาจ้างบางคนก็กำลังได้มือบินมื้อนี้ก็เขียนมาหาผมอยู่คุณบอลก็เขียนมาหาผมดีใจหลายดีใจหลายวีซ่าเว้ยได้มือบินแล้วอ้ายว่าซั่น <laughs> ผมตื่นเต้นแฮงว่าซั่นนะครับก็ลาออกจากงานนะครับเพราะว่าได้มือบินคงจะบ่มีหยังผิดพลาดคือจัง 2-3 ปีที่แล้วเนาะครับเนาะ ก็ดีใจน้ำน้องๆที่ได้มือบินมือหยังได้สัญญาจ้างนะครับเนาะ ก็คนที่บินมาแล้วก็คือว่าล่ะก็ขอให้โชคดีกันทุกคนเพราะว่ารอบนี้ผู้หญิงมาหลายกว่าผู้ชายอีกนะครับพี่น้องผู้หญิงนี่41คนผู้ชาย12คน นะรอบที่ผ่านมานี่ FC สนองวรรณษาก็น่าจะหลายคนอยู่นะครับผมก็ขอให้โชคดีทุกคนก็แล้วกันนะครับเด้อผมก็ มีหยังเดี๋ยวก็มีข่าวหยังสิมาบอกสู่พี่น้องฟังคือเก่าหั่นละแต่ว่าสำหรับผมเองก็ยังบ่ทันรู้ว่าเจ้าของสิไปจังใดนะที่เว้าไปเมื่อคืนนี่ล่ะ ก็เป็นตามนั่นล่ะนะครับแต่ก็รอ หัวหน้างานบอกว่า เดี๋ยววันอังคารสิคุยกับเฒ่าแก่อีกทีนึง ว่าสิเอาแบบใด เพิ่นก็ว่าสิเอาผมไปอยู่นำเพิ่นนั่นล่ะเพราะเพิ่นบ่อยู่แล้ว ลูกพี่ว่าผมบ่อยู่แกก็บ่อยู่คือกัน ลูกพี่ก็สิย้ายไปเดือน 7นี่ล่ะ รู้ว่าผมสิบ่ได้อยู่แล้วว่าซั่นเฒ่าแก่ก็เลยสิ ลูกพี่ผมก็เลยสิออกผู้รับเหมานะครับผม ก็รอติดตามข่าวสารเรื่อยๆนะครับพี่น้องเด้อกรณีคนที่ได้ ฟรีวีซ่า1ปีนี่บ่ได้ต่อปี10เดือนคือของผมนี่ก็มีคนที่เจอเรื่องราวแบบนี้คือกันกับผมคือกันนะครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่าแรงงานไทยหลายคนที่ได้ฟรีวีซ่า1ปี ก็อาจจะเจอสถานการณ์แบบผมนะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าหลายคนเขาก็ต่อได้ผมโพสต์ลงไปทาง TikTok กับคนก็เบิ่งหลายอยู่ 400,000 500,000 แล้วเดี๋ยว 500,000 วิวแล้วคนเบิ่งหลายเขาเจ้าก็ว่า เขาก็ต่อได้กันหลายถ้าว่าโอเคให้โทรหาศูนย์ให้ปรึกษากับศูนย์เขาเจ้าวางสินะครับเด้อเอาว่ามื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับเด้อมาแสดงความยินดีให้กับ FC สนองวรรณษาที่ได้เดินทางเข้ามาในเกาหลีขอให้ทุกคนโชคดีเจอนายจ้างดีๆนะได้เงินดีๆส่งเงินกลับบ้านเฮาแต่ว่าก็ขอให้พากันรักษาสุขภาพเจ้าของนำนะครับเด้อเพราะว่าช่วงนี้ก็คนไทยก็รู้สึกว่าจะเจ็บจะป่วยกันเยอะนะ เพิ่นส่งคลิปมาให้ผมเบิ่งมื้อนี้จนได้ใส่แพมเพิร์สกลับบ้านนะครับพี่น้องนะให้รักษาสุขภาพกันด้วยหลายคนเจ็บป่วยในเกาหลีค่ารักษาพยาบาลแพงมากนะครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคนครับผมก็ยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับลาบงัวก่อนพี่น้อง